ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมพบเราคำนักเกี้ยวรอบดึกนะครับท่านเวลา 23:45 น.นะครับทุกท่านของคืนวัน เสาร์ที่ 21 กันยายน 2562 นะครับทุกท่านขณะนี้หูคำนักเกี้ยวก็กำลังทำการสาวไหมนะครับท่านพอดีเราสาวเพิ่มอีก2กระด้งนะครับทุกท่านนะครับผม ก็น่าจะเสร็จสิ้นช่วงประมาณตีสองนะครับทุกท่านนะครับผมก็จะแล้วเสร็จนะครับผมในการสาวไหมนะครับ นี่สาวได้เยอะมากครับท่านตอนนี้ขึ้นมาเป็น ครึ่งตะกร้าแล้วนะครับผมสำหรับไหมน้อยนะครับผม อันนี้เป็นไหมขอดหม้อไหมขอดหม้อก็ได้เยอะ ไหมหัว หรือไหมหลืบก็ได้เกือบครึ่งน่าจะเกินประมาณ7ขีดแล้วครับผม นะทุกท่าน เราหลืบเพิ่มนะครับผม2กระด้งนะทุกท่านให้เสร็จ ก็ จะยังเหลืออีกประมาณ10ปากนะครับทุกท่านนะครับผม โดยประมาณเนาะก็เหลืออยู่ได้ไปแล้วเสร็จไปแล้วคือกระด้งหนึ่งเหลือประมาณกระด้งหนึ่งนะครับผม พอดีเราเอาไฟมาแขวนก็จะสว่างขึ้นนะครับทุกท่าน ก็จะเห็นในส่วนของ เส้นไหม <coughs> ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับท่าน ก็วันนี้ก็คืออากาศเริ่มเย็นลงแล้วนะครับทุกท่านนะครับผมจริงๆเขาเริ่มเย็นลงแต่เมื่อวานนะครับผม แล้วก็อากาศลมก็จะเย็นๆนะครับทุกท่านตอนกลางคืนนะครับผม ยุงก็จะไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าอากาศมันเย็นนะครับทุกท่าน ก็อยู่ใกล้หม้อเสาหล่อก็อุ่นดีอยู่นะครับผมแต่ว่า บางทีลมมันพัดนะครับท่านควันอาจจะแบบเยอะแล้วก็เข้าตาเรานะครับท่านอาจจะแสบตานะครับผม เพราะควันมัน <coughs> ลมมันจะพัดนะครับทุกท่านควันก็จะปลิวมาใส่ตาเรา เอาพัดลมมาเป่าวะ <laughs> ก็จะยิ่งเย็นนะครับ เพราะลมมันพัดกลับไปกลับมานะครับท่านนะครับภาษาไทยบ้านเราว่าลมมันอ้วนนะครับทุกท่านลมอ้วนลมพัดนะครับผม คือเดี๋ยวสักหน่อยก็จะได้เกี่ยวข้าวดอนะครับทุกท่านโดยปกตินะผมพอมีลมหัวลมเริ่มออกนะครับทุกท่านเริ่มเข้าสู่ต้นเดือน ปลายเดือนกันยาเข้าสู่ต้นเดือนตุลาคมนะครับทุกท่านปกติเนี่ยเราจะได้เกี่ยวข้าวดอนะครับท่านก็จะลมมันก็จะอ้วนคำว่าอ้วนก็คือพัดกลับไปกลับมานะครับผมเอ็นไปเอ็นมามันต้นข้าวมันไหวนะครับท่านเลยเรียกว่าลมมันอ้วนหรือลมมันหวนนะครับทุกท่านนะครับผมพัดกลับนะครับผมพัดไปแล้วก็พัดกลับมานะครับเป็นภาษาท้องถิ่นนะครับทุกท่าน <coughs> วันนี้เราก็สาวไหมนะท่านก็ได้ประมาณอีก 5 กระด้งนะทุกท่านวันนี้เพราะว่าเราเริ่มสายหน่อยนะวันนี้เราเริ่มมาหลืบตอนช่วงเวลาบ่ายนะทุกท่านนะครับผมก็เลยทำให้ใช้เวลาไปค่อนข้างมากพอสมควรนะครับผม <coughs> คือถ้าเราเริ่มสาวแต่เช้านะครับทุกท่านก็ไม่เกิน2 ถึง 3 ทุ่มเราก็เสร็จนะครับผม พอดีวันนี้ก็จะมีภารกิจนะครับผมพอดี ช่วงเช้านะผมคำก็ไปจังหันนะครับทุกท่านวันนี้นะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับผมทุกท่าน ครับเดี๋ยวเราก็จะเด็ดฝักหลอกนะครับผมกระด้งนี้ไว้ด้วยนะครับผม ลมพัดแล้วควันมันปลิวเข้าตานะครับทุกท่าน ไฟกำลังลุกเนาะ พอมันลุกมันก็จะไม่ค่อยควันนะครับ บรรยากาศก็เงียบสงบทุกท่านทุกคนนอนหมดแล้วนะครับผมก็จะเหลือแต่ภูเขาหน้าเกี้ยวกำลังทำงานอยู่นะครับผม เป็นงานภาคค่ำภาคดึกนะครับผม เดี๋ยวเรามาเด็ดฝักหลอกต่อนะทุกท่านตอนนั้นก็สาวไหมไปนะครับผม นี่ก็เป็นจ่อเล็กนะครับท่านจ่อนี้นะครับผม แก่นมากเลยครับทุกท่านรังไหม <coughs> แน่นปึกเลยครับ เล็กอยู่แต่มันแก่นนะครับผม